หลังจากเจอกระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะเนี่ยทางด้านของเอริก เทนฮากก็เรียกร้องแฟนบอลนะครับให้ช่วยหนุนหลังมาร์คัส แรชฟอร์ดหน่อยนะครับให้กำลังใจนักเตะ เอริก เทนฮากครับเรียกร้องให้แฟนๆแมนยูนะครับสนับสนุนมาร์คัส แรชฟอร์ดและช่วยผลักดันให้เขากลับมาสู่ระดับเดียวกับฤดูกาลที่แล้วให้ได้ ทางมาร์คัส แรชฟอร์ดนะครับใช้โซเชียลมีเดียเพื่อระบายหลังถูกกระแสโจมตีอย่างหนักจากแฟนบอลในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ในการตอบโต้บัญชีของแฟนบอลแมนยูเขาโพสต์ว่าผมซาบซึ้งกำลังใจจากคุณมันมีการเหยียดหยามมาเป็นเดือนๆแล้วพอได้หรือยัง แน่นอนว่าผมมีความคิดเห็นต่อแรชฟอร์ดเป็นอย่างมากอันนี้คือสิ่งที่เทนฮากได้พูดนะครับ ปีที่แล้วเขามีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมเป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดในอาชีพของเขาที่ทำได้30ประตูดังนั้นคุณจะเห็นว่าเขามีความสามารถยังไงบ้าง ฤดูกาลนี้เขาไม่แสดงผลงานออกมาและผู้คนก็วิจารณ์กันอย่างมากผมคิดว่าเราต้องสนับสนุนเขา ทุกคนควรสนับสนุนเขาและผลักดันเขาให้กลับไปสู่ระดับเดียวกับปีที่แล้ว อันนี้คือสิ่งที่เอริก เทนฮากนะครับได้พูดถึงมาร์คัส แรชฟอร์ดครับอยากสนับสนุนให้นักเตะคนนี้กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงเหมือนฤดูกาลที่แล้วครับ สำหรับแรชฟอร์ดนะครับทำได้เพียง8ประตูเท่านั้นให้กับแมนยูในฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นฟอร์มที่แตกต่างจากฤดูกาลที่แล้วอย่างสิ้นเชิงเลย สำหรับฟอร์มของมาร์คัส แรชฟอร์ด เป็นอะไรที่ต้องมาติดตามแล้วก็ควรให้กำลังใจเขามากๆนะครับ ทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้สำหรับฟอร์มของมาร์คัส แรชฟอร์ดและการหนุนหลังเขา จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม